สวัสดีครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับบอย Sukjai Antique นะครับ อีกช็อตหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นซุ้มกอพิมพ์เล็ก นะครับ ก็สวยงามดีเนื้อสวย เอาออกมาก็คือให้ดูรัวๆไปซุ้มกอนะครับ เพราะว่าอันไหนที่เนื้อสวยๆแล้วก็ จะลองเอามาดูที่ว่ามัน ใช้ได้ไหมนะครับ แต่เนื้ออันนี้ผมก็ว่า600-700 ปี นะครับ สวยงามเนื้อแกร่งมากแกร่งแล้วก็มีดอกแร่ดอกมะขาม ต้องส่องกล้องดูแล้วก็มีแร่ดอกมะขามเล็กๆฮะอันนี้ ประมาณสัก หัวแม่โป้มือนะครับ จะมีพิมพ์เล็ก มา 4-5 องค์แล้วก็ จะมีพิมพ์ขนมเปี๊ยะเล็กๆมาให้องค์นึงนะครับอันนี้ก็สวยแร่ดอกมะขามขึ้นเต็มเลยเนื้อมะขามเปียกเหมือนกันสวย สวยงามมากๆครับ ประมาณ 4-5 องค์ เพราะว่าไปนั่งดูวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ย ลองเอาองค์เล็กๆ มาให้ชมกันบ้าง นะครับเพราะว่าองค์เล็กก็มีเยอะแล้วก็สวยแต่จะเลือกเนื้อที่เก่งๆเนื้อที่เป็นมะขามเปียกอะไรเงี้ยเอามาให้ชมกัน นะครับ ที่ผมคล้องผมก็คล้องไว้เดี๋ยวผมจะเอาลงให้ชมกันที่ผมคล้องนะฮะ อันจะสวย ผมเคยคล้องไว้องค์นี้จะรู้สึกว่าจะลงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ นะครับนานแล้ว แต่จะสวยสวยสวยมากๆนะครับกุทุ่งเศรษฐี มีอยู่ที่คัดไว้ใช้อยู่จะมีอยู่ 2-3 องค์ที่เหลือก็จะเป็นหน้าทอง หน้าทองแท้นะครับมีทองมีหน้าทองแท้ด้วยอะไรด้วย บางทีก็ ถ้าเป็นหน้าทอง เหลืองๆเนี่ยบางทีก็ไม่ใช่ทอง นะครับ มันมีส่วนผสมเป็นพวกนิกเกิลแล้วก็ซิงค์ แล้วก็ทองแดง ผมไปตรวจดูทีหนึ่งนะครับที่เป็นหน้าทอง แต่ไม่ใช่ทองแต่บางองค์อันไหนที่เป็นทองก็ เป็นทอง90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ผมจะมีอยู่หลายองค์เหมือนกันที่เป็นหน้าทองแท้ๆ นะครับหน้าทองหลังว่านเดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้ชมกัน นะครับในช่วง EP หน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองแกะออกมาจากกรอบ แล้วก็เอามาให้ชมกันเผื่ออยากได้นะครับ ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ